โอ้เดี๋ยวนี้หลวงพ่อโต ปลอมเหมือนว่ะ
ปลอมอะครับ
ปลอม เก๊ดีป่ะ เดี๋ยวนี้พระเก๊ดี ต้องค่อยๆพิจารณาอันนี้ก็ตรวจสอบมารอบแล้วนะอันนี้ผมคนสุดท้ายเรารับเซอร์ทั้งพระใหม่พระเก่าพระกุนะพระยอดนิยมทุกชนิดอะเนี่ยหูนี่ไปส่งมาเหมือนกันเลยองค์เมื่อกี้เนื้อใบลาน อันนี้เนื้อเกสรเว้ยโอ้โห เดี๋ยวนี้เนื้อก็ทำขนาดนี้เลยวะเนี่ย เนี่ยแต่มันยังมีกลิ่น จำไว้เลยพระเนี่ยนะ
ครับ
สร้างตั้งแต่ปี23อ่ะ ผ่านมา30 กว่าปีอ่ะไม่มีกลิ่นแล้วนี่กลิ่นตังกิ้วหึ่งเลย
อืม
กลิ่นแบบหึ่งเลยแล้วพระเนี่ยก็เล็กไปนิดนึง อันนี้ ลูกจัมโบ้ จัมโบ้ เขาเรียกกันลูกของจัมโบ้อีกทีหนึ่งนะ อันนี้ไม่ได้จัมโบ้ อันนี้จัมแบล ทำพิมพ์มาดีดีเนี่ยเนื้อผสมดีมากเลย กลิ่นฮึบเลย ก็ใครมีพระอยาก ออกมาเซอร์ประเมินมูลค่า หรือมาออกบัตรรับรองประเมินมูลค่านะเรายินดีนะเราก็สร้างความเป็นมาตรฐานให้กับ เพื่อนๆนะครับเรา ตามมาตรฐานสากลแล้วก็คนที่รักพระทุกคนนะก่อนเช่าหา ออกเซอร์ก่อนดีกว่านะครับคือออกบัตรรับรองก่อนถ้าออกบัตรรับรองแท้กับผมได้ประเมินมูลค่าได้เนี่ย ท่านไปซื้อราคาเท่าไหร่คุณท่านคุยกันแต่ผมมีราคาค้ำประกันให้ท่านอยู่แล้วนะครับสร้างความมั่นใจอย่างน้อยๆท่านก็จะไม่เสียเงินฟรีในการเช่าหาเนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้ก็ส่งกันเข้ามาได้นะครับผมออฟฟิศก็เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 11 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับก็ตั้งอยู่ถนนกาญจนานะครับก็แผนที่ตามนี้เลยนะครับช่องทางการติดต่อก็ Facebook นะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับส่งจากต่างจังหวัดก็ส่งไปนี้ได้นะจริงๆแล้วก็มีขั้นตอนการส่งมีแบบฟอร์มให้ก็ทักเข้ามาหรือถ้าท่านอยู่แถบนี้ก็วิ่งเข้ามาเร็วนะครับสะดวกสบายเดี๋ยวนี้มีที่จอดรถมีอะไรสบายแล้วเนาะโอเคครับกดติดตามฝากติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างครับ